ปั๊บเรียบร้อยครับผมนี่สุดยอดไปเลยเราได้รับในส่วนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โคตรเท่ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนรับของฟรีแล้วก็จะมารีวิวชุดมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาน่าจะอาทิตย์หน้านะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันเลยว่ามีชุดอะไรกันบ้างหล่อเท่กันเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมนะที่อัปเดตเข้ามาเมื่อคืนกันก่อนนะครับสำหรับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ลูกซองนะครับนี่ลูกซองทองนั่นเองนะครับอยู่ในส่วนตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญนั่นเองมาพร้อมกับไอวอลหัวกะโหลกตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับโหอย่างเท่ ก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับค่า stat ก็คืออัตราการยิงบวกสองนะครับระยะบวกหนึ่งนะครับความเร็ว reload อ่าลบหนึ่งนั่นเองนะครับก็มีเอฟเฟกต์กันด้วยอย่างเท่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ สุ่มไปแล้วหมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับนี่เป็นไงเท่ไหมกระบอกโคตรใหญ่นะครับกระบอกโคตรใหญ่นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
damage บวกเอ้ยอัตราการยิงบวกถึงสองเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ สู้ลูกซองม่วงได้เลยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองไปลองเล่นดูนะครับทีนี้ก็มีกิจกรรมสายฟรีนะครับอย่าลืมเข้ามากดรับกันด้วยนะครับสำหรับหมวกกันน็อกนะครับนี่เวนอมนั่นเองนี่เรียบร้อยแล้วก็จะมี login รับกระเป๋าฟรีกันด้วย วันเดียวเท่านั้นนะครับย้ำไว้ตรงนี้วันนี้เท่านั้นนะครับสำหรับหมวกกันน็อกแล้วก็กระเป๋าเวนอมนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับเพชรในส่วนแพ็กเกจตัวนี้ก่อนนะครับไปรับไปเลยเรียบร้อยเปิดกล่องนี่เรียบร้อย โอเคกิจกรรมก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูชุดกันดีกว่านะครับสำหรับ ชุดนะครับที่ จี เอ็ม ส่งให้พี่ฟรีๆมารีวิวนั่นเองนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่ในส่วน ตรงตรงไหนนะ ตรงนี้นี่เลยนะครับโอ้โหมีหลายชุดเลยทีเดียวมีชุด dragon ด้วยนี่เป็นแพ็ค dragon ที่อัปเดตเข้ามา น่าจะอยู่ในส่วนตู้สุ่มแปดครั้งหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับเลยแล้วกันปั๊บเรียบร้อยครับผมนี่สุดยอดไปเลยเราได้รับในส่วนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โคตรเท่เปิดไปเลยโอ้โหเท่จัดจัดเอ้ โอเคมีชุดผู้ชายด้วยโอ้โหแจ่มจัด ก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนะครับทีนี้ มา เดี๋ยวพี่พาไปดูชุดกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆห้าร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมอ่ะพอกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตามพี่ได้เลยแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตัวนี้นี่นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยโอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สาม นี่แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีครึ่งหนึ่งก็คือห้าร้อยบาทฟรีนั่นเองนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ ใครนะครับผมที่ อยากสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับมาสุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะนี่เลยนะครับเห็นว่าเว็บยังบั๊กอยู่นั่นเองแล้วก็มีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรอบละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับมี ไอ ดี ท่าปักธงกันด้วยนะครับพอเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราทักไปบอกกันเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเองเขาส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นแจกห้าร้อยบาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนชุดแรกกันเลยนะครับนี่โอ้โหทรงผมโคตรเท่ว่ะนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอใส่แบบรวดเร็วไปเลยนี่เป็นไง อย่างเท่เดี๋ยวขอถอดแมสก่อน ใส่แบบธรรมดาธรรมดา เออแมสมันบังเว้ยแมสมันบัง เอ้ยกว่าจะเลื่อนเจอทีนี้เอ้า เงืดไหล โอเคมาละนี่ ประมาณนี้เลยโอ้โหโคตรเท่ชุดซามูไรไหมเนี่ยโอ้โหโคตรเอานะครับผมก็ประมาณนี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นะครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดอ่าอะไรนะนี่หรือเปล่าอันนี้น่าจะอันนี้แหละ <coughs> นี่เป็นไง โคตรเท่ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นแพ็ค Dragon Master นั่นเองนะครับนี่โคตรเท่ว่ะมีเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วยเป็นมังกรนะครับผมแล้วก็ตรงตรงไหล่เนี่ยก็จะเป็นหัวมังกรนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุด Dragon นั่นเองนะครับแล้วก็มีชุดซามูไรผู้ชายที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้เลยนะครับส่วนชุดผู้หญิงมาทีนี้เรามาดูชุดผู้หญิงกันบ้างเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวละครเป็น
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อ
ผู้หญิงกันก่อนนะครับ นี่
Falling is freedom.
นะครับเดี๋ยวพี่ทีนี้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด ชุดนี้หรือเปล่า ไม่ใช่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 เอา อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนแล้วที่นี่ อ่ะโอเคชุดนี้ แต่งตัวเร็วปุ๊บ นี่โคตรเท่เป็นไง โอ้โหโคตรแจ่มเจาะจมูกด้วย เขาแยกเป็นมีทรงผมนะครับเสื้อนะครับกางเกงรองเท้านั่นเองนะครับโอ้โห มีลายเพ้นขาด้วยนะครับอย่างเท่สักลายนะครับลายปลาคาร์ฟไหมเนี่ยโอ้โหเท่จัดจัดเฮ้ยปลาคาร์ฟ โอ้โหเท่จัด ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดมาใหม่ สามชุดนะครับแล้วก็มีชุดหนึ่งเนาะอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุด
I'm all adrenaline.
ชุดไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงชุดนี้ นี่อันนี้เป็นกางเกงอันนี้พี่มีเรียบร้อยละนี่เป็นไงชุดนี้ อืม ถือว่าเท่เลยทีเดียวนะครับทีนี้มาเราไปอัปเดตในส่วนของฟรีกันบ้างนะครับว่าเป็นอะไรนะครับในส่วนชุดที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้ก็คือเป็นชุดที่จะอัปเดตเข้ามาน่าจะอาทิตย์หน้านะครับเข้ามาในส่วนตู้สุ่มนั่นเองนะครับไม่รู้จะเข้าในส่วนตู้สุ่มอะไรก็รออัปเดตทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้มาเราไปดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันบ้างว่ามีอะไรกันนะครับผม <coughs> โอเคนะครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนปฏิทินนะครับในส่วนเซิร์ฟอินเดียนั่นเองนะครับนี่อยู่ในส่วนเซิร์ฟนอกเลยก็คือเขาจะจัดกิจกรรมนะครับเริ่มในวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองของแจกก็จะมีในส่วน skin ปืนนะครับ ยู เอ็ม พี ฟาร์มัส อ่า skin คู่หูนะครับถาวรนะครับแล้วก็จะมีไม้เบสบอลตัวนี้นะครับเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมก็แล้วก็มีตัวละครฟรีๆด้วยเอ้ยไม่ใช่ตัวละคร นะครับชุดนะครับชุดฟรีๆกันด้วยเป็นชุดดำตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนผึกชิตตันนะครับแล้วก็จะมีการแจกนะครับท่าทางสวัสดีนะครับผมนะส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอากลับมาหรือเปล่านะครับในส่วนท่าทางฟรี นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้จะพามาดูในส่วนของฟรีแต่ละอย่างกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เป็นไม้เบสบอลนั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่นี่เลยนะครับอันนี้เป็น ยู เอ็ม พี นะครับแล้วก็ท่าทางสวัสดีนะครับนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นชุดนะครับชุดที่พี่บอกนะครับเป็นชุดฟรีนั่นเองนะครับนี่เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับนะเท่ไหม โอ้โหเท่จะจัดนะครับนี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของฟรีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เป็นไอวอลนะครับของฟรีเหมือนกันเป็นกิจกรรม top up นะครับเติมครบสามร้อยเพชรเนี่ย รับฟรีๆไปเลยนะครับนี่เป็นไอวอลตัวใหม่เลยนะครับอ่ะนี่เป็นไงเท่ไหมอ่ะดูจะชัดดูจะชัดนี่ อ่านำข้อมูลมาจาก ไอ จี เลยนะครับนี่ก็จะมีหัวเสือด้วย เท่ว่ะ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นดาบคาตานะนะครับอันนี้ก็เข้ามาในส่วน top up เหมือนกันนะครับกิจกรรม top up เหมือนกันเลยนะครับนี่เป็นไงเท่ไหม นี่ นะครับเป็นคาตานะตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นี่เลยนะครับเป็นท่าทางใหม่อยู่ในส่วนเซิร์ฟอินเดียแต่พี่พามาดูนี่เป็นท่าทางตัวนี้เฮ้ยโคตรเท่ นี่เติมครบสามร้อยเพชรรับฟรีๆไปเลยนะครับนี่ท่าทางตัวนี้เออโคตรเท่ นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับส่วนชุดตัว นี้ก็รออัปเดตเข้ามานะครับในส่วนกิจกรรมอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนตู้สุ่มนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้ว
I'm all adrenaline.
กัน
I'm all adrenaline.
นะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ